สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้น้องพามาร้านเดิมนะคะ ทานกาแฟมาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็มาลงพื้นที่ดูนาข้าวนะคะจะเห็นจากบริเวณข้างหลังของน้องนะคะ จะเป็นนาข้าวที่ข้าวออกรวงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้ววันนี้ก็มาเจอโดรนด้วยนะคะที่ พ่นยานะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ ก็ประมาณ 5 ไร่ 10 ไร่ตอนนี้เกษตรกรนะคะ กระทรวงเกษตรนะคะ ที่ผ่านมารัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้สร้าง <coughs> นวัตกรรมนะคะ ก็คือการทำ Smart Farmer Smart Farmer ก็คือการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะ ใช้โดรนนะคะ ใช้อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายนะคะ ในบริเวณพื้นที่เกษตรกรที่ มีพื้นที่จำนวนมากนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ลดระยะเวลานะคะ แล้วก็ทำงานได้มากกว่านะคะ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยถ้าเกิดเป็นปริมาณมากอย่างเช่นนาข้าวนะคะ ก็จะราคาถูกกว่านะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าพื้นที่ที่น้องพามาโดรนนะคะ ที่ใช้ในการทำนาข้าวเนี่ย มันทำให้เรา ประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะ วันนี้นิชากรก็มาในสไตล์ ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มาดูพื้นที่ด้วยมาลงพื้นที่มาดูชาวนาจริง ๆนะคะ แล้วก็เอาโดรนขึ้นจริง ๆ ให้ดูนะคะ แล้วก็ต้นนาข้าวที่จะให้ดูนะคะ ฝนตกมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยุบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือต้นข้าวนะคะ แล้วก็รวงของต้นข้าวนะคะ ข้าวก็ออกลูกนะคะ นี่เม็ดข้าวนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ จากเขียวๆเริ่มมาเหลืองๆนะคะ มีหญ้าแซมบ้างนะคะ ก็ นั่นก็น้ำ ก็คือข้าวคิดว่าน้ำดีนะคะ ฝนตกดีก็น่าจะได้ เยอะจำนวนดีนะคะ คุยให้คิด กับนิชากรวันนี้เราพามาดูการทำงาน พื้นที่จริงของนาข้าวบริเวณนี้ก็เป็นร้อยไร่อะค่ะ บริเวณพื้นที่นี้นะคะ โดรนขึ้นทำงานเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ นิชากรก็พามาดูงานกันว่าเราอยู่สุพรรณบุรีใช่ไหมคะ เศรษฐกิจของเราที่สำคัญที่สุดก็คือการทำนาข้าว เพราะฉะนั้นการใช้โดรนหรือว่าเครื่องทุ่นแรงนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องนะคะ เขียวออกเหลืองนะคะ ตั้งท้องถ้าน้ำดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ ได้ผลผลิตได้คุณภาพดีนะคะ ตอนนี้คุณภาพไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ถ้าประมาณนี้แดดดีน้ำดีนะคะ ที่เหลือก็คือราคาของข้าวก็ต้องฝากรัฐบาลนะคะ กระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ รัฐบาลของลุงนิดลุงเศรษฐานะคะ ที่จะเพิ่มแล้วก็หาช่องทางที่จะส่งข้าวไปขาย หรือว่าทำอย่างไรเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็สร้างรายได้ให้ประชาชนมากขึ้นชาวสุพรรณบุรีก็หวังรอพึ่งกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่ผ่านมา ของนิชากรนะคะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็คือกระทรวง เกษตรผลิตกระทรวงพาณิชย์จำหน่ายนะคะ แต่ว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐานะคะ ก็ตั้งสโลแกนมาว่าจะทำให้มูลค่าให้ได้มากกว่าเดิมนะคะ เรื่องของการลงทุนแล้วก็ทำให้เกษตรกรนะคะ ฟื้นฟูมีรายได้มากเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหวังพึ่งรัฐบาลที่จะช่วยเหลือเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็นิชากรลาไปก่อนคุยให้คิดกับนิชากรสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงออกกำลังกาย แล้วก็ชีวิตจะมีความสุขนะคะ ลาไปก่อนค่ะ รายงานจากพื้นที่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ วันนี้มาดูชาวนานะคะ ใช้โดรนนะคะในการ ให้ปุ๋ยเนาะ
เออ
มันก็จะเห็นภาพไม่ชัดนะคะ
อยู่ไกล
อยู่ไกลนิดนึงนะนี่โดรน นะ ชาวนา Smart Farmer นะคะ ของกระทรวงเกษตรที่ทำไว้นะคะ นี่โดรน
เออเดิ มบาง
อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ
สุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็นี่ชาวนาชาวสุพรรณบุรีนะคะ พัฒนาแล้วนะคะ ใช้เครื่องจักรใช้โดรนในการที่จะทำนาแล้วก็ให้ปุ๋ยหรือว่าฉีดยาด้วยนะคะ อันนี้เป็นชาวนาจริงๆนะคะ พื้นที่ประมาณ น่าจะประมาณ5 ไร่ได้นะคะแถวนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็
วิวัฒนาการ
สุพรรณบุรีก็สามารถ ที่จะเอาเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีมาใช้ในการ ทำเกษตรนะคะ
ไล่
เพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายใช้เทคโนโลยีมันก็จะไวขึ้นนะคะทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น นะคะพื้นที่ บินได้รอบเลยนะคะ
อยู่
นี่ก็ประมาณ หลายไร่อยู่นะ
อืม
ประมาณถ้าบริเวณนี้ทั้งหมดก็ประมาณ10 ไร่ได้นะก็ทุ่นแรงลดค่าใช้จ่าย
เอา
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลา ตอนนี้ก็โดรนลงแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะเพิ่งเห็นขึ้น สักพักหนึ่งลงแล้วนะคะ ก็รายงานจากสุพรรณบุรีค่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ
นกอะไรอ่ะ
นก ไม่มีอ่ะ ฝั่งนี้ไม่ทำ โอ้ยังทำนานเยอะ ได้ยัง
ถ่ายให้หมดนั่นแหละ <laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆเลย
เออ เอาให้มันหมดแดงเนี่ย
ให้ เห็นในท้องฟ้าเห็นนาเห็นอะไร กลับรถ
ถึงยัง
ใช่ไหม ใช่ละ
เอาเลิกแล้ว
อืมใช่ไหม
เออยังหวะดีนะมาเจอพอดีนะ
อืม
แจ๋วเลย
เดี๋ยวจะมาทำพื้นที่
เออตรงนี้เออ ซ้ายเลยไปแล้ว เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มันลงได้ป่ะ
เมื่อกี้กลับนี้มา
อ่ะลงได้
เออตรงนู้นตรงนี้ โอ้โหตรงนู้นเหรอ อ๋อจ้ะถ่ายจนกว่าจะหมดแรงๆอ่ะ
ดู เมื่อวานหนูมาร้านนี้นะ
อ่า
อืมปั่นมาไกลไหม
ไก่
แต่อร่อยเดินปกติต้องปั่นไปกลับมาเชียนไง
อ่า <laughs> ก็มาเชียร์นะ
เออก็กินของตลาดนัดก็ไม่อยากกินแล้วแม่ก็ไม่กินแล้วว่า
เออแกกินอะไร
เมื่อวานซื้อไปก็ไม่กิน
ก็แกบอกกินอะไรแข็งไม่ก็ได้
ใช่เนี่ยเดี๋ยวซื้อผลไม้ไปปั่นนะ
เออลองไปลองดูอ่ะนะเราก็ไม่รู้ไปเลยเจอในตู้
ไม่เป็นไรถ้าไม่งั้นก็ต้อง
<laughs> น่าจะใช้ได้นะ
ไม่งั้นก็ซื้อใหม่ ยังไงก็ต้องซื้อ
น่าจะ ยังไงก็ใช้ได้อะ
มันมีอีกอันนึงอยู่บ้านน้องไม่รู้
อ๋อ
จริงๆก็
บ้านสวนริมบึงรีสอร์ท อ๋อเนี่ยในเนี่ย
ใช่
ใส่ไปเลยเหรอ
อยากถ่ายก็ถ่าย ฝั่งทางเขาอะ
โอ้ยเขาเปิดได้ยังไงแต่เช้า
ได้ จอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้ไหมพาคนมากินข้าว ได้ได้
ไก่ระวังไก่นะ
อืม
โอ้ยไก่ชนอ่ะ
ไม่
ไปยัง
ไปเลย เดินไปเลย เกษตรนะคะ อันนี้เป็นการทำ